คุณมีความรู้สึกยังไงครับ
เหงาเหงา ปลาไม่กินเบ็ด กินแต่ฝั่งนั้นเกาะวิเศษ
นะครับเกาะวิเศษนะครับ
เกาะวิเศษกินฝั่งเดียว
ปลาน่าจะ 30-40 กิโลแล้วนะครับ
ปลานิลไซโลกว่าๆเกือบ2 โล
เกาะวิเศษนะครับ
กินทั้งวัน
กินทั้งวันนะครับ
ครับ
ตัวนี้วะครับ
เอาตัวนี้เลยครับเอาตัวนี้เลย มันเป็นจังซี่แหละขึ้นจากน้ำมันเนี่ยบ่
โอ้เอาน้ำกันนี่
โอ้ย
บ่เอา
โอ้ย
มันมันครับ
มาไก่
มาไก่ครับ ไม้นี่มันครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็มาตกปลาแล้วนะครับ ที่เขื่อนลำปาวนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 27 นะครับ วันนี้ก็เดินทางมาแต่ ประมาณตี 4นะครับมาถึงนี้ก็ประมาณ โมงหนึ่งนะครับพอดี นะครับ ก็ แวะซื้อกับข้าวซื้อเหยื่อด้วยนะครับก็เลยใช้เวลานิดนึงนะครับตอนนี้ก็ลงเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ครับวันนี้เราก็มากับโปรเบิร์ตด้วยนะครับโปรเบิร์ตแล้วก็พี่ต่ายนะครับผม นะครับ
สวัสดีครับผม
มากับพี่ต่ายด้วยนะครับ นานๆมาทีนะครับ เพิ่งลงเบ็ดนะครับผม ส่วนนานาฝั่งนู้นก็วัดเอานะครับ มาแต่เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนได้เยอะนะครับทั้งปลาสวายแล้วก็ ปลานิลนะครับผม แต่ตัวใหญ่ๆนะครับ น้ำขึ้นนะครับ วันนี้เราหมายมาบ้านท่าเรือนะครับแต่ว่าเป็นหมายศาลเจ้าปู่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นสันเขื่อนนะครับผม เดี๋ยว รอชมผลงานนะครับผมว่าจะมีตัวไหมนะครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผม มาแล้วครับนาข้างๆนะครับโดนแล้วนะครับ น่าจะเป็นปลาสวายนะครับผม สวายหรือปลานิลนะครับ
โอ้ย หัวลง กลางมัน ว่าได้ต่อ ฟังเอาไว้เยอะปะ
มานะครับปลานิลไซส์สวยๆนะครับ ทีมงานเรายังประกอบอะไรยังไม่ได้เสร็จเลยนะครับผม เรามีมือโปรมานะครับ มือโปรจากมุกดาหารเลยนะครับ จะเบิดเนี่ยรักเนาะ
เอาไว้ให้แล้วตัวนึง
ขยะเป็นขยะ ขยะ พลาดแล้วครับติดตามโพด
ถ้าอินตีดีใส่ ถ้าอินตีดีคนใส่สายหิน
พอเขาใส่อินซีครับ ว่างเอ็นเรือ
ปลานี่เดียวนี่เบ็ดนี่
เลิกหนูดินลงเลย เลื่อยหยาไปนี่ เลิกเลย
เรียกก็ต้อง
หยาไปเรื่อย
ใช้ฝุ่ม
ย่อยก่อน
ตัวนี้
ยับลักบอส
ไก่ได้เขาขี่ด้วยตัดสาย
ว่ามันตกลงดินมือมัน คุณ
วิ่งมันมาถึง
มันวิ่ง มันอยากวิ่งได้หน่อย ได้หน่อยก็ <laughs> อยากนอน
มันจะเกิน
<laughs> มันจะเกินแล้วนะ
มาได้บัด
เอาจริงได้ป่ะนี่ แน่นอนก็ได้ต้องได้เมื่อตอนเมียตัวหนึ่งเด้
สั่นถือเคอร์ฟิวด้วยที
เออก็ดันงด ตกป่าเลยเจ้า
เนี่ยเคอร์ฟิวมึงไปกินเนี่ยเลยที มึงพากันอดเลยที
เมียเราสาวคน
ไอ้เอาอีกแล้ว
มีอาการครับผม มีอาการ
มันนิ่งของเฮาไหม
อันนี้
ได้ไต่ศาสตร์ทั้งรถ
ได้อยู่
น้ำขึ้นที่ตัวมัน มองล่างรถแล้ว มันมองงานเหลืออยู่ ได้แค่สองสามคนนี่ มองตะปู
มันดึงแห้งเลยวะ ตก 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 ขั้นขึ้นไป
ฝั่งนู้นวัดเอาวัดเอานะครับผม ฝั่งเราไม่มีปลาเลยนะครับ
กลางหน่อยเขาไปไม่ออกเนาะ
ตักอยู่บ่
เบาแรง คือมันติดขี้ตม คือมันจมขี้ดินนะ เวลาตีไปเวลาตีมันต้องดูดก่อน ดูด จุด จุด โอ้ยปลา
ตัวปลาคุ้มก็เบ็ดอยู่เลย
ติดสองหมากรุด
บ่ใหญ่หรอกกินยาก หยาบ
ครับ
ตัวนี้บ่ครับ
เอาตัวนี้เลยครับเอาตัวนี้เลย มันเป็นจังซี่ล่ะขึ้นจากน้ำมันเนี่ยบ่บ่บ่ บ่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 
โอ้ย
บ่เอาบ่เอา
มันมันครับ
มาไก่
มาไก่ครับ ไม้นี่มันครับผม